ถัดมาฐานนี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมจริงๆครับ ลืมอัดคลิป โดยฐานแรกนี้นั้นจะเป็นฐานของครูหมิว โดยจะเน้นไปที่ Storytelling เป็นการเล่าเรื่องโดยอิงจากประสบการณ์ชีวิตของพวกเรานั่นเองครับ หลังจากที่พวกเราเข้ากิจกรรมแรกกันเสร็จแล้ว พวกเราก็มารับประทานอาหารกลางวันกันต่อ มีทั้งส้มตำและไข่ข้นนั่นเองครับ พอได้กินกันแล้วพวกเรามาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากครูสุรชัยคำพาตัน นั่นก็คือการแลกช้อนกันกิน โดยมีจุดประสงค์ง่ายๆก็คือทำให้นักศึกษารู้จักการให้นั่นเองครับ และหลังจากการรับประทานอาหารกลางวันนั้น พวกเราได้มาสู่ฐานของครูเจน หรือฐานที่ 2 นั่นเองครับ โดยฐานนี้มีชื่อว่า ฐานพูดฉับพลัน หรือการจับฉลากและขึ้นมาพูดคำ keyword โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าคือคำ